สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Jedank ก็เดินทางเข้าป่าเข้าดงมา มากันสามคันรถค่ะ มานั่ง มาเอาหวยนั่งเนาะพหัสเนาะ มากับพหัส มา เขามาเอาตีนอ่างเพิ่นสินั่งเอา นั่งบ่เคยผิดพลาดเนาะอาจารย์นี่เพิ่น เฮาหัวแตะฮู้จักเพิ่นค่ะ เพิ่งจะรู้จัก ลงคอยไปนี่ก็สิเป็นอ่างเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยมากันหลายคน เดือนจะกล่าวว่ามา เสียดายเดือนจะกล่าวว่ามาบ่ได้ม่วนปาดแต่ป่าเห็ดนี่พุ่นนะ ที่จริงสมัยก่อนป่าเห็ดบ่ได้ไกลปานนี้นะนี่อ่าง นี่ล่ะ มันวัดดอยงามงาม มองด้วยตาเปล่า นี่เข้าไปในนี่ละป่าเห็ดเห็ดละโงก โอ้อ่าง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
จอดแล้ว
หวยนางเอาถูกประจำค่ะ <laughs> เอากดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้เรา ครีมยังขายคือเก่าด้วยค่ะจับเงินจับทองและครีมทักได้เพิ่นจอดนี่ยังลงไปถามเพิ่นด้วย
จากแล้ว ถามให้
ส้มวิวมั้งเพิ่นให้ส้มวิว
จะหาหม่องมั้ง
บ่แม่นมองเพิ่นอยู่ อยู่ใต้อ่างหรืออยู่เทิงอ่างบ่เพิ่นว่าน่ะ อาดวัดงามงามพุ่นน่ะ บ่ได้มายี่สิบสามสิบปีแล้วนี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
นั่งเอาย่ามใดกับเขา
รอบนี้ติ
มาหลายคนในรอบนั้น
ตลอดเลย
เข้าคู่รอบบ่
เขาตลอดเลยครับเพิ่นมาเอาคนว่า
สุดสองสี่เข่าสองเทียกับไปอยู่วัดวัดป่าน้ำจันงา
อืม
วัดป่าน้ำจันงาเนี่ยก็ได้สองสี่ก็ออกสองสี่
อืม
สามเทียบ่ได้ซุ่มออกสองสี่ ถือถือทุเทีย
ได้ได้มานั่งเอาคู่งวดบ่นี่
ว่าครับเอานี่ครับ
ก็มานั่งละมากับเพิ่นนั่นล่ะ
ผมสูบยาเมาตัวครับ
มานั่งเอาคู่งวดบ่
เอาประกัน
มากับอันพ่อใหญ่สมพ่อใหญ่
นั่นไม่ครับ
พ่อใหญ่มี หลายคนเนี่ยมา พระเจ้าก็ถามข่อย เพิ่นมันวางไดแล้วซั่น เมื่อเพิ่นก็ย่างมือขัดหลังคือเจ๊กย่างกลับไปกลับมาอยู่
อืม
หยังบ่บอกจักเที่ยเลยถามว่า ปานใดล่ะสิบอกว่าซั่น โอ้ยห้องขึ้นแห้งๆมาบักสองสี่เอ้ยว่าซั่นเด้
โอ้
ห้องข่อยก็เลยบอกเขาเจ้าว่า เขาเจ้าหลายๆถ่ายอยู่รถเนาะ เขาก็ว่าบักสองสี่เอ้ยว่าซั่นเขาเจ้าก็ บ่บ่ไปซื้อจักคนมีแต่พ่อใหญ่มีอัน อันกับพ่อใหญ่สมบ่มี
ภูมิดีบ่ตรงนี้เคยมานั่งบ่
เอา พุ่มยักษ์เด้นี่
ภูมิแม่นเบิดแองนี่
ยักษ์ยักษ์ได้บอกเลขอยู่นี่
บ่
พูดเนี่ยก็สนเอากัน
ยักษ์ ข่อยมานั่งอยู่เพิ่นว่า ส่วนมันออกกันแปดห้าเนาะ
คันย่างขึ้นไปตรงนี้ไปห้างนั่นจะเป็นภูมุจลิน
อัน มาแล้วเพิ่นวางสิแหม่
อ๋อ
ภูดำมุจลิน
บ่ค่ะ
อันนั้น
มาแล้วเพิ่นวาจั่งสิ ไสล่ะคือบ่เห็นเจ้าอยู่ไสว่าซั่นเจ้าก็แหงนหน้าขึ้นมาซั่นตัวว่าซั่น มันเลยแหงนหน้าขึ้นไปหัวจูขี้ฝ่าวมันยักษ์แม่ ตัวใหญ่
อ๋อ
ครับผมพ่อ
บอกเลขกันดูเป็นบอกเป็นอยู่บ่ยักษ์ว่าซั่น มือจกลงกลางเสียนแม่มือใหญ่ๆมันจกลง
อ๋อ
จับขึ้นมาอีปูดินดาวดาวอยู่
ครับพ่อ
อันมันหยังนี่ว่าซั่นเด้ถามข่อย อีกระปูเพิ่นเลยถิ่มตาบลง เบิ่งอีกแล้วว่าซั่นนี่จังซี่ว่า เอาว่ามือมันเต็มเขียนเลย <laughs> มันเรียกจังซี่นี่ว่าซั่น
อ๋อ
เอ่อบาดไปหาจานเนื่อมจานเนื่อมตีให้ อีกระปูก็เป็นแปดเด้อว่าซั่นเด้ มันเฮ็ดจังซี่ก็เป็นหาว่าซั่นออกแปดหาแล้วนั่น
อืม
<laughs> คักอยู่เด้ปีหยัก
ครับ
เอางวดนี้ก็ขอให้
ปีหยัก
ไอ้ถูกโตจังๆเนาะ
พ่ออยู่นี่พุ่มดีบ่ครับอยู่นี่
เนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่พุ่มดีเด้อยู่นี่
งวดสี่สี่หกนั่นบ่ถึงแต่ขั้นหัวนี่
มัน
ค่ะ
โอ้ยคนคิงลุก
นั่งนั่งสี่
โอ้
มันเป็นยักษ์เด้มันอยู่
สี่หก
ตัวที่คิงลุก
โพ้นนี่มันตาย
แม่นบ่ครับผมพ่อ
มันเป็นยักษ์ ที่เป็นยักษ์ตั้งแต่ข้าวสินไส้พุ่นล่ะ
อืม อืม
อืมครับผม
มันยักษ์ตัวใหญ่เด้หัวมันจุขี้ฝ่ามันเนาะเหลียวขึ้นไปโอ้มันตัวใหญ่ต้นนี่วะ ยักษ์ตัวใหญ่อีหลี
ครับผม
บอกเลขเป็นบ่ยักษ์ว่าซั่นเป็นว่า แต่น้ำผีกองก้อยข่อยก็ไปเอาเนาะ
โอ้
อยู่ไส
มันอยู่ไส
อยู่ไสพ่ออยู่บ้านใด
พี่กองก้อย
ผู้สุกนี่ถือสี่แสน
อ่า
ไปเอาเลขน้ำผีกองก้อยข่อยเราไปเอาน้ำเลขผีกองก้อย
อยู่ไสล่ะพี่กองก้อย
ผีกองก้อยบอกเลขเป็นบ่ว่าเป็นอยู่ครับมันว่า
โอ
โอ้
้
มันข้านข้านมาเจ้าคือเสียบ่นุ่งผมเป็นผีกองก้อยมันว่า
ครับ
อืม
อันบอกเลขเป็นบ่บอกเป็นว่าซั่น บอกกันดูว่าซั่น สองบวกว่าซั่น
สองบวก
สองบวกจังได๋สองบวกสองกับสองสี่มันว่า
โอ
โอ้
้
บาทนี่จานหึมละ
ครับ
ไปบอกว่าสองบวกเพิ่นเพิ่นว่าบวกคุ้ยบาดนี้
เออ
มันบ่แม่นบวกแบบนั้นมันว่าสองบวกสอง
<laughs> สองบวกกล้วยยังไดเนี่ย
เออสองบวกสองมันสี่มันสองสี่ ผู้สุขซื้อผู้เดียว
ครับ
จาน
ป้ามานั่งเอาคู่งวดเนี่ยเด้อพอให้รวยๆนำแน่ อืม
ใครหัวเส้นหัวเส้น
รวยๆนำเจ้าก็สิรวยนำคือกันล่ะ
งวดที่แล้วก็สองเก้านี่ถามเราเป็นหยังนี่ตัวเดียวจุดพุดนี่
บ่พอ
งวดที่แล้ว
สองเก้าบ่
สองเก้าแล้ว
ตัวเดียวจุดพุดเลย
อืม
บ่ได้กลับเลย
พาไปเอาพามาเอาทุกงวดเนี่ยบัดนี้
บ้านเอื้อยข่อยนั่นบอกให้ไปซื้อมันก็เดินเดินเลเลเลแล้วคนบ่เคยซื้อเนาะเอื้อยเนาะ
อืม แม่น
เทิงมันตาบอดเทิง
เอาตู้ข่อยถูกเจ้าก็สิได้เงินคือกันล่ะ
เทิงมันบ่เคยเห็นหุงนะเอื้อยข่อย
พี่สาวเรา
เจ้าซื้อบ่ล่ะบัดนี้เจ้า
ข่อยกัน คันข่อยมีเงินข่อยก็สิให้ผู้อื่นแล้วซื้อให้
อืม
คือพี่สาวเราเป็นเจ้าภาพกฐินพี่สาวเราตาบอดเป็นเจ้าภาพกฐินอยู่วัดอาจารย์นั่นล่ะ
โอ้ยมันได้ เน้นๆโลดซื้อเพีย เอฟซีเฮาอะซื้อเพีย เจ๊แดงก็สิซื้อเพื่อ
จุดสามแปด
เพิ่นเริ่มนั่งแล้วค่ะท่านผู้ชม ไอ้เจ๊แดงมาเว้าทีหลังเลยเพิ่นนั่งนั่งโดนโดนค่ะท่านผู้ชม นั่งโดนจนเจ๊แดงนั่งนำนั่งภาวนานำ เนาะเพิ่นก็เริ่มทำพิธี ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ถูกหวยรวยๆไปนำกันเด้อค่ะเด้องวดนี้เด้อขอให้ออกมาแม่นๆเนาะ อ่า โปรดภายคนที่บ่มีอยากมีกิน อ่า ซื้อเพิ่นนั่งเอาจั่งซี้เลขสิบ่หลายโตดอกค่ะท่านผู้ชม เลขบ่หลายโตดอกเลขนั่งเอานะ ค่ะ คันเพิ่นได้ตัวใดก็ ซื้อเอาบ่ซื้อน้อยก็บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม พอได้ลุ้นเที่ยเพิ่นให้เพิ่นก็บอกถูกมาหลาย งวดเทิงหลายยุคหลายสมัยค่ะที่เพิ่นให้ ก็ที่ฮือฮาโด่งดังมาสมัยก่อนก็ได้ทุกมื้อเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่แต่ว่าพวกเราบ่รู้จักกัน เลขเพิ่นก็ถูกเรื่อยเข้าเรื่อยเนาะค่ะเนาะ อ่าจั่งใดก็สิตามเพิ่นมา คือเก่าค่ะท่านผู้ชม ตามเพิ่นทุกงวดค่ะ ขอตามเพิ่นทุกงวดเนาะค่ะเนาะ อือ ปู่ต้นพามา อาจารย์ต้นเศรษฐีพามา เนาะค่ะเพิ่นรู้จักกับเพิ่น เที่ยได้ ถูกมาก็สิได้สร้างศาลา ไอ้สร้าง สร้างโบสถ์ให้มันแล้วเพิ่นว่าซั้นมีจุดประสงค์สิสร้างโบสถ์เนาะค่ะท่านผู้ชม สร้างสิมสร้างโบสถ์ที่อยู่ในวัดพระอาจารย์นั่นล่ะ อือขอเพิ่งบารมี พ่อ พ่อธรรมเอิ้นพ่อธรรมเนาะ อือพระหัตถ์ เอิ้นพ่อธรรมหมอธรรมเพิ่น หมอทรงเออ ทรงบ่ฮึ ก็ว่าทรงก็บ่แม่นนะ จะสิเป็นคล้ายๆธรรมอะพ่อพ่อธรรมไปนั่งเอาแหละ ไปนั่งเอาเลขเนาะ แต่ว่าทรงก็บ่แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาเข้าทรง เพิ่นนั่งธรรม นั่งทางในนั่งธรรมเอาค่ะ นั่งโดนอีหลี เจ๊แดงก็จนนั่งสิหลับพู้นล่ะ นั่งแต่วันจนว่าค่ำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกันเด้อค่ะ แล้วก็เจ๊แดงขอลัดตัดตอนเอาเนาะค่ะ ก็ เบิ่งเพิ่นไป มาพากเอาทีหลังเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ อ่า เพิ่นนั่งโดนอีหลี คันถ่ายนี่ก็สิโอ้โดน เลยสามสิบนาทีเลยสี่สิบนาทีพู้นล่ะเอาประหัดกระจอบเอาท่านผู้ชมรวบรัดตัดตอนไปเพิ่นถามเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ วางได้แล้วเพิ่น
แล้วเอาขัน
คือโดน
โอนมาลอง
โดนเนาะ
อืม เอาไปละ เก็บกันทำไม อืมเก็บออก
เก็บออกเลยบ่
อืมเก็บออกไป
เก็บปากกา
เนี่ย อืม ใส่เนี่ยมาเลย ครับได้เลย
โอ้นั่งกินตูน เป็นวางได้ละพ่อ กองไม่ถึงมัน
ที่บอกอยู่ที่ก็ได้ อืมว่าต้องไปบอกที่วัดอยู่นี่ก็ได้
บอกอยู่พี่ละ
อืม อ่าโอ้โห กล้องเขาเก็บกล้องเขาไว้
ที่กล้องข้างพี่ค่ะ
นะ
บอกนี่ละค่ะ
เออออกที่นี่ก็ได้
ไปฮอดวัด
ได้ดอกคนอยู่ได้ไปเออเพิ่นเว้าให้เพิ่นฟัง
ค่ะ
เออ
เพิ่นวางใดพอ
เพิ่นให้อัน เพิ่นให้แปดหกนะ
บ่
แปดหก
แปดหก กับอันสี่สาม
กับสี่สาม
แปดหกกับสี่สามที่พอ
แปดหกกับสี่สาม
อืม
สามตัวบ่ได้บ่คะ
สี่ อัน สี่แปดหกคือจึงมันจังสี่ล่ะแต่ว่าที่ที่เห็นเห็นคักๆกันมันมันมันแปดหก
แปดหก
แปด
อ่าบ่อยากบอกสามตัวเพราะว่า อย่างมันบ่ถือ
อืมครับผม
ค่ะ
ที่เห็นเห็น ออกชัดเจนเนี่ยก็คือแปดหก
แปดหกที่พอ
แปดหก
เออแปดหก กับอัน ที่สามล่างนี่ล่ะ
แปดหกกับสี่สามลาง
มัน
กับ
มันมา
ที่สาม
สี่สาม
เป็นคู่เลยบ่คะ
มันมามันมาทีละตัว
มาทีละตัว
แปดอันแปดหกแล้วมันเห็นเห็นเห็นชัดเจน
แปดหกมาก่อนมาคู่กันบ่
มันเห็นชัดเจน
อ๋อครับผมพอ
อ๋อเห็นชัดเจน
แปดหก
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดเนี่ยคนเก่าบ่มาหรือผู้ใดมา
เพิ่นให้เป็นเลขมาเลย
ให้เป็นเลขมาเลย
มันเป็นแปดแล้วก็เป็นหก
อืม
กลางนี่เป็นแปดบางนี้แล้วก็เป็นหก
อืม
ระบาดเป็นสี่แล้วก็มาเป็นสาม
อืม
แปดหกสี่
กับสี่สาม
สี่เป็นสาม
แปดหกสี่สาม
สี่สามลาง
อ่า
สาธุค่ะ เพิ่นว่าว่าลางว่าบนอยู่บ่
แปดหก
มันเพราะว่าตัวนี้มันให้ให้ทั้งล่างอยู่แล้ว
อ๋อ
สี่กับสามมัน
สี่กับสามอยู่
มันอยู่ข้างล่าง
มันเห็นอยู่ล่างๆ
อยู่ข้างล่างอยู่ครับ
เห็นอยู่ลางๆสาธุ
เออตัวแปดมันเห็นอยู่ทั้งๆ แปดหกกับหก
สาธุถูกถูกซื้อไว้เบิดทั้งสอง
อืม แปด แปดอยู่เทิงนะพอเนาะ
ฮะ
แปดหกอยู่เทิงจี
เออ
แปดหกศูนย์เกิน
สี่สามอยู่ข้างล่าง
เห็นสี่สามมันอยู่ล่างๆ
อืมครับผม
ซื้อไว้ทั้งสองตัวแล้วล่ะ
จังสี่รวมเอาก็ได้ตัว
มันบ่ส้นอันนั้นตัวเนาะบ่ส้นน้ำหนึ่งดอกเนาะ
เนาะ บ่บ่ส้น
บอบอครับแม่พอครับ
อืม
บ่ส้น
เฮาก็จะฟ้าวออกแห้ง
ค่ะ
เพราะว่าเลขข่อยมันเคยเขียนเต็มหนึ่ง
ซื้อไว้แล้ว
แต่ว่าบอกคนว่าบ่ให้เขียนเด้เพราะว่ารอบนี้มันเฮ็ดเต็มที่แล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ายมันก็ถูกต้องแล้ว
ครับผม
อันขันขันหาขันแปดมันก็ถูกต้องแล้ว
ครับ
อืมอันตั้งตั้งสูงสูงเคารพเพิ่นนี่ก็
สาสาธุขอให้ออก
ขอขมาโทษเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้
จ้แดงบนไว้แล้วบนเพิ่นไว้แล้ว
อืม เออขอขมาโทษเพิ่นแล้วเด้
อ๋อ ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็ให้มาที่มันเห็นเห็น เห็นชัดเจนวางที่รถไป
ค่ะ
เออเว้าเว้าใส่เพิ่นให้เพิ่นได้ยินเลย
ครับ
เพิ่นให้เห็นชัดเจนก็คือแปดหก
แปดหก
แปดหก
อาสี่สามนี่ก็เห็นคือกันแต่ว่ามันบ่ชัดเจนคือแปดหก
แปดหก อืมครับผม
อืมค่ะ
มันบ่ชัดเจนเท่าแปดหก
แปดหก
ขันสามตัวเสียหยังเนาะใส่จะเห็นพอล่างๆบ่
บ่บ่เห็นครับ
บ่เห็น
ก็เอานั่นแหล้วเอาสี่สามแล้วหมุนใส่รถ
เห็นเห็นสองตัวละ
ค่ะ
แปดหกนี่มันเห็นชัดเจน
เอาสี่สามแล้วหมุน
สามแปดหกนะ
อืม
เออ
สี่แปดหกนะ
อืมนั่นแหละ
นะ
แปดหกพอแล้วสองตัวพอแล้ว
แปดหก
เนาะพอเนาะ
ตัวก็พอแล้ว
แปดหก
เจ้าหลายตัวเลยโทรเจ้าสามตัวโทร
บนเพิ่นไว้แล้วกระดอกมานี่
ขอเขามาโทษเพิ่นเรียบร้อย
แปดหกครับผม
อ่า
แล้วตั้งไว้เพิ่นสูงๆหันหันที่กราบก็
ลาง ลางสี่สามครับผม
ค่ะ
ตั้งสูงถือต้องเพิ่นทุกอย่างแล้ว
วันนี้
ค่ะ เจ๊แดงก็จุดธูปแล้วแม่น
ดอกไม้ก็ถูกแล้ว ดอกไม้ขาวก็ถูกแล้ว
อืม
อ่าขอเขามาโทษก็ขอแล้วระบาดนี่เงินใกล้ๆก็ถูกแล้ว
อ่า
บ่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
สาธุ
อัน
ผมพ่อสาธุ
กัน
เดี๋ยวมามันขาดแต่ละอย่าง
เจ๊แดงก็จุดธูปแล้วสิบเก้าดอก
อืม
จุดธูปขอขมาเพิ่นขอ
เออ
บนนะครับเนาะพ่อวาง
อืม
เพิ่นแล้วสิบเก้า
บนล่าง
ให้เพิ่นให้แปดหก
ดอก
ล่างสี่สาม
อืม
มานั่งอยู่นี่ก็นั่งภาวนาซอยเพิ่นแล้วแล้วก็บนเพิ่นไว้แล้ว
เออ เพิ่นให้จังซั่นเด้เนาะ
ค่ะ
ครับผมพ่อ
บอก
เออถือ
ให้ เอฟ ซีเรื่อยๆ
ถือบ่ถือ
บน
เด้อ
มันก็
ไว้แล้ว เอฟ ซีรวย
อยู่กับดวงเฮาบาดนี่
เรื่อย
ๆเจ๊แดงซื้อเพียเอฟซีซื้อเพีย
เออ ถือบ่ถือก็อยู่กับดวงเฮาบาดนี่
ครับผมพ่อครับผมเนาะ
อยากได้มาสร้างวัดน้ำปูพระ
กันนี้ครับ
ๆ
อาจารย์พามาค่ะ
เออถือบ่ถืออยู่กับดวงเฮาเจ้ามือเสียวหรือบ่เอาเป็นเรื่องของเจ้ามือ
พระอาจารย์รู้จักกับเพิ่น
สิจ่ายหรือบ่
นี่ก็
นะ
จ่ายขึ้นอยู่กับเจ้ามือบาดนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เอาเอารถ
เนาะเนาะ รวยๆเฮงๆน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ชัดเจนชัดเจนบัดนี้
เออมันเห็นจังซั่นเด้
เนาะ อันถูกมาเอาทุกงวดเนาะพอเนาะให้โบสถ์เพิ่นสร้างแล้วแล้ว
มาหาเพิ่นรถ มาหาจันต้นเอิ้นมาหา
แม่น
มาโลดมาโลด
ข่อยรถเออ
หาอาจารย์ต้นเพิ่นสิ
อ่า
เออข่อยก็สิมากับ
ได้สร้างได้ร่วมสร้างโบสถ์น้ำกันเนาะค่ะพระ
จันต้นเอิ้นก็สิเรียนเรียก
กับหม้องใดที่ว่าแข็งๆที่โยมแม่บอกว่าคักๆ
อาจารย์
เออแม่นๆน่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่า
โอ้
นี่ล่ะ
เออ
ค่ะ
นี่ล่ะ
เอาได้การมานี่
เอาต่อไปเพิ่งใบบุญบารมีเพิ่น
เอาเข้ากลับ
กับพระอาจารย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
เออเออ
เอาลำรวยถูกหวยไปน้ำกัน
เจริญพรเด้อให้เรื่อยๆทุกคน
เพิ่นสาธุสาธุค่ะสาธุเอาท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
ชัดเจนแล้วสิเลยเข้าไปวัด